สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกเพชรยินดีนะครับจากเวทีมวยราชดำเนินนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง True for You เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นโคชิวอวันชัยครับนักชกจากญี่ปุ่นพบกับท่านบั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสองปอนด์ คู่ที่สองก็จะเป็นเพชรธันวาไฟเตอร์มวยไทยพบกับท่านปลายฟ้าสอแสงชัย พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ คู่ที่สามก็จะเป็นมังกรเพชรสายมุนสนุกเกอร์พบกับท่านกำปั้นทองจอห้าพยัคฆ์พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ และคู่ของรายการช่วงแรกนี้ก็จะเป็นทางด้านแพรวพราวเพชรพราวฟ้าหรือเจ้าแพรวพราวเพชรยินดีคาเดมี่วันนี้พบกับทางด้านเพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิมพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นี่เป็นคู่มวยในวันนี้นะครับต่อไปมาดูน้ำหนักเมื่อเช้านะคู่แรกนั้นโคชิววันชัย มา หนึ่งร้อยหนึ่งจุดหก ขาดไป ศูนย์จุดสี่ คู่ชกคือบั้งไฟโก้มาหนึ่งร้อยสามปอนด์ครับลดไปปอนด์หนึ่ง เพชรธันวาไฟเตอร์มวยไทยมา หนึ่งร้อยเก้าจุดเจ็ด ลดไป ศูนย์จุดเจ็ด ส่วนนั้นปลายฟ้ามา หนึ่งร้อยสิบจุดหนึ่ง ลดไป หนึ่งจุดหนึ่ง มังกรเพชรครับมา หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเก้า ลดไป ศูนย์จุดเก้า กำปั้นทองมา หนึ่งร้อยแปดจุดสาม ลดไป หนึ่งจุดสาม แพรวพราวมา หนึ่งร้อยสิบหกจุดหนึ่ง ลดไป หนึ่งจุดหนึ่ง และเพชรอนุวัฒน์นอนุวัฒน์ยิม มา หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเจ็ด ลดไป ศูนย์จุดเจ็ด นี่เป็นน้ำหนักมวยเมื่อเช้านะครับ ต่อไปมาดูราคาเรทนะครับคู่แรกนั้นโคชิววันชัยกับบั้งไฟโก้โคชิเป็นต่ออยู่ที่ สิบเอ็ดแปด โคชิเป็นต่อ สิบเอ็ดแปด เพชรธันวาปลายฟ้า เพชรธันวาเป็นต่อในราคา เจ็ดสี่ นะครับ มังกรเพชรกับท่านกำปั้นทอง เรทเปิดทางด้านมังกรเพชรเป็นต่อ สิบเก้า แพรวพราวเพชรอนุวัฒน์ แพรวพราวเป็นต่อในราคา สามสองไหลไป ห้าสาม นะครับนี่เป็นราคาเรทมวยในวันนี้แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ แอด พี เค สองสี่ เป็นลายพักยกระบบอัตโนมัติสิ่งดีๆที่ผมแนะนำ ที่นี่ราคาร้อยละบาทสองร้อยละบาทเปิดให้เราได้ออกตัวบังทุนนะครับใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้ที่นี่ราคาเรทเปิดมาก่อนนั้นชกสองวันสามวัน เราเข้าไปดูเข้าไปศึกษาเก็บมาเป็นข้อมูลไว้นะครับนำมาเปรียบเทียบ ในการดูราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนัก ราคาเรทก่อนมวยก่อนการชกและก็ราคาสดๆจากขอบเวที ตรงนี้บริการพี่น้องฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับหากไม่เข้าใจหรือติดขัดตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลา ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ พร้อมให้คำแนะนำทุกๆท่านนะครับ เอส พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับคู่แรกนั้นโคชิ บวันชัยนะครับซ้อมนอนนักศิลป์ครับตัวนี้นักชกจากญี่ปุ่นเขาในแข็งแกร่งอนาคตไกลแข็งแรงมากครับตัวนี้เจอกับบั้งไฟโก้ชนนศรีเกตจาก โรงเรียนกีฬายโสธรครับเขาในแข็งแกร่งสูงยาวคู่นี้นะครับโคชินี่แข็งแกร่ง ลัดล็อกเหนียวหนึบรุนแรงทุกลูก อนาคตไกลนี้เปิดหัวมาเป็นทีเด็ดในรายการนะครับโคชิบวันชัย คู่ที่สองเพชรธันวาไฟเตอร์มวยไทยเจอกับปลายฟ้าซอแสงชัยเพชรธันวานี่สูงยาวเข่าแหลม สายปลายฟ้าเนี่ยหนักแรงแข็งแกร่งแต่ว่าเสียเปรียบรูปร่าง คู่นี้ราคาเรทเปิดมาให้เพชรธันวาเป็นต่ออยู่ที่เจ็ดสี่นาลงทุนรองครับ รองไปที่ปลายคู่นี้นะครับนาลงทุนรองไปที่ปลายฟ้าสอแสงชัย เสียเปรียบรูปร่าง แต่ว่าลูกหนักลูกแรงไม่เป็นรองลงทุนน้อยได้เยอะนะครับรองไปที่ปลายฟ้าสอแสงชัย คู่ที่สามมังกรเพชรพมลชัยนะครับมังกรเพชรสายมนสนุกเกอร์เจอกำมันทองชอห้าพยัคฆ์กับมังกรเพชรเตะขาต่อยหมัดแรงอาวุธคมทุกลูก กำปั้นทองในเข่าในเหนียวหนึบหน้าเสือดีคู่นี้ผมมองว่ามังกรเพชร มีลุ้นนับนอกได้ ต้นๆเข้าไปก่อนไม่นับไม่นอกคอยตัวบังทุนเอานะครับชอบไปที่มังกรเพชรสายมนสนุกเกอร์คู่ของรายการวันนี้นะครับแพรวพราว เพชรพราวฟ้าแพรวพราวเพชรดีคานิมิหรือเจ้าปลาครับวันนี้เจอเพชรอนุวัฒน์นอนุวัฒน์ยิมแพรวพราวในหนักแรงช่วงหลังเนี่ยจากมวยเคยบู๊เคยเดินเคยเดินเตะต่อย ช่วงนี้มาเป็นมวย ฝีมือตั้งรับฉลาดหลักเหลี่ยมดีเพชรอนุวัฒน์นี่สูงยาวเข่าแหลม สูงนะครับวันนี้สูงยาวต้นๆในอันตรายเพราะว่าหมัดของแพรวแพรวพราวในหนักแรง ปลายๆเนี่ยผมมองว่าเพชรอนุวัฒน์มีลุ้นได้เช่นเดียวกัน ลงทุนน้อยได้เยอะอีกคู่ครับลงทุนรองที่เพชรอนุวัฒน์นอนุวัฒน์ยิมน่าลงทุนรองครับวันนี้ขอบคุณแฟนคลับนะครับที่อยู่ข้างๆผมมาโดยตลอดนะครับร่วมคอมเมนต์ร่วมพูดคุยกันแบบสุภาพแบบเป็นมิตร ขอท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ